เหนื่อยว่ะเก็บสามเลยคิดดูดิถ้าเกิดลงไปสามคนนะแม่งม่นอาจจะแบบอาจจะไม่อาจะไม่ทำเหตุก็ได้นะเออว่ะพูดดีก็ถูกยิงว่ะเพื่อนไม่จะจพวกเราไว้ใจพวกนายไงเพื่อน ใช่เราไว้ <favorite S 1> ใจพวกนายเราเชื่อใจพวกนายอยู่แล้วเอาง่ายมันจะเป็นขั้นเวยเวรเจเรเราอยู่สูงสุดเด็ดค่เด็ดันูดเ็นั้นกว่ยพวกครูก่อนลกันชาเราอยู่สูงไอ้เพี้ยจะบูชาพวกครูซะแล้วไอ ให้มน <rium> ุก่อนก่อนจะถึงของจริงอ่ะบ้าปีมันมาถึงของจริงกระเป๋าเอดี๋ยวพรุ่งนี้มันเจอของจริงอ่ะพวรุ่งนี้มึงโดนลุมแน่พวก่งนี้มึงเจออะไได้ของจริงไ้มาออมพวกนี้ทวนลงไอ้เหี้ยเพื่อนปกติมันช่วงหัวค่ำในคนประมาณกี่คนนะเพื่อนไม่รู้เหมือนกันเราเล่นดึกอ่ะโรงเรียนอะไรเยอะสุดเหรอไม่รู้ว่ะเพราะว่าดารูมาเยอะแต่ไม่รู้ว่าฝีมือมีไหมเยอะแค่คนนะบ้างใช บนรถแม่งเลยไอสัตว์ผุด <g> ผ <ül> ี <c oughs> เอาป่ะหนึ่งหนึ่งว่านายอะ่ะเอาป่ะเอาไปวา,างขนะ้างหน้านี่มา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 มันไปแล้วมันไปแล้ว 15. let's go back to 90s jump around yeah jump up and get down yeah you know, this is l-d punch it up punch it lean Shorty and i'm a g Night you got me g k.y. sh*t keep it sh*t i should know the pop pop who could have the pop pop jimmy jimmy calls school see like a pop get up stand up on the all your hands เน้นๆตรงเนี้ยเน้นๆตรงเนี้ยเน้นๆตรงเนี้ยไม่ถึงครึ่งอะเน้นๆตรงเนี้ยนะอุสาหปล่อยให้ต่อยฟรีตั้งหลายหมัดนะแต่ใครอะเน้นๆตรงเนี้เพื่อนเน้นๆตรงนี้นะ เดี๋ยวรอี่นะผมไปเปลี่ยนสีมไม่เห็นหรอเยอะเมื่อกี้นิ่งงงอ่ะเชื่อป่ะพี่มาจากไหนกันวะเนี่ยไอ้เหี้ยดี่ด่าไอ้เหี้ยแม่งเออขนาดปีสูงอ่ะแม่งเด็กเนิร์ดนี่หว่าตั้งใจเรียนนี่ไอ้เยี้ยดี่เด็กเนิร์ดนี่หว่าตั้งใจเรียนตั้งแต่ห้าวตั้งรถมันเสียตังค์ไหมเพื่อนเสียเสียเพื่อนเสียดิเพื่อนเพื่อนเราขอยืมตังค์ห้าร้อยก่อนดิ ตามอะไรได้ตังค์เยอะสุดวะนี่เพื่อนเข้าเมืองนี้มากี่วันแล้วเพื่อนที่ไหนดิบ้าี้เข้าเลยเพื่อนอ๋อเพิ่งเข้ามาเจอโจ๊ะอย่างนี้เลยนะสนุกเลยเบียดเบียดพี่แป้งยิบตังค์ไว้เ่อนไอ้พวไม่มีโรงเรียนโรงเรียนไหนสู้โรงเรียนเราได้อยู่แล้ววะเล็กเลยยิ้มตังค์ยิ้มตังค์หน่อยเพื่อนยิ้มตังค์หน่อยเพื่อนสามสิบวันไหนอ่ะเราให้แล้วเพื่อนไม่เป็นไรสามสิบ สามสิบสวเขาผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะบอกเขาแก้แ้ด้วยพี่ผู้ชายมันแคบเลยอะไรวะสีแต่ผู้ชายมันแคบเลยอ้าวเอาสูตรลงสูตรซีกันเหรอให้ลงอ่ะช่วงช่วงหัวข้ามตอนเราไม่ได้เข้าไอ้เจ้าโรงเรียนเราน่าจะเดินตะคุบันไล่เลยพวกยอดพวกยอดมนุษย์ไม่อยู่ไอ้เจ้าอยังหาย เพราะวันเจออยู่จุดสูงสุดทีไอ้เหี้ยบูชากูซะสิสีส้มสีเขียวสีม่วงสีพูดสกูดูสูงขึ้นไปเลยพูถ้าไม่มาเราไปหาไหอีกสักรอบโรงเรียนเราอยู่ไหนมดเนี่ยตอนเนี้ยเออ